สัมภาษณ์ชีวิตมาขับแก๊ป คือเราอยากได้ความรู้อะไรเราก็ถามเพื่อนๆเราเพื่อนๆว่าให้ทำยังไงอะไรเงี้ย
ร้อนนะพี่วิ่งกลางวันเนาะ
อย่างเงี้ยไหลไม่หยุดเลย
แล้วงานหนังงานละครก็คือหยุดไปเลยเหรอพี่
ก็หยุดไปตั้งนานแล้ว20
อืม
แต่ก็ในอนาคตไม่แน่ถ้ามีอะไรที่ดีกว่านี้ ที่เราคิดว่ามันดีต้องดูไปอีกที
อืม
ค่อยว่ากันไป มีอะไรทำก็ทำไปก่อน
ที่ต้องเลี้ยงดูตอนนี้ก็มี
ภาระที่ต้องเลี้ยงดูก็ไม่มีภาระจะต้องเลี้ยงดูอะไรนอกจากตัว หมด
อ๋ออันนี้อยู่เชียงใหม่พี่ก็อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
ก็มีแค่ค่าน้ำค่าไฟ
ค่าน้ำค่าไฟค่ากิน ค่าใช้ของ
อ๋อ
บ้านก็
พี่สาว อ๋อพี่ก็มาเป็นไกด์ไงเหรอพี่เมื่อก่อน
ก่อนที่จะ
ใช่ใช่ใช่
มาอาหารเสริม แล้วก็มาขับแก๊ปก็อยู่บริษัททัวร์เพราะว่าพูดเยอรมัน ก็จะอยู่แผนกดูแลลูกค้า
โอ้ อ๋อ
ส่วนมากก็จะเป็นชาวต่างชาติใช่ VIP เป็นนักท่องเที่ยวทั่วไปจากต่างประเทศ
เยอรมันกับ
เยอรมันอังกฤษ
อืม
ที่ใช้สำหรับทำงานนะ ตรงนี้จะเยอะที่สุดแล้ว ที่เห็นนะ
สนุกครับ งานตอนนี้
ก็ปัจจุบันนี้ก็หันมาขับแก๊ปมา เลี้ยงชีพตัวเองครับ
อืมผลกระทบจากรายได้หลักเป็นไงบ้างครับ
ก็ ผลกระทบจากรายได้หลัก จริงๆก็ คือ งานมันหายากตอนนี้คือมันเป็นเพราะโควิดแล้วก็อายุเราก็มากขึ้น แล้วก็คิดว่าเราจะทำอะไรดีแล้วก็มาสรุปตรงที่ว่าเรามาขับแก๊ป เพราะว่า มันก็เป็นอาชีพที่อิสระด้วย แล้วก็ได้รู้จักเพื่อนๆใหม่ๆเยอะ
อืมนอกจากขับ Grab แล้วเห็นว่ามีทำออนไลน์ด้วยใช่ไหมขายออนไลน์
ทำออนไลน์ด้วย ก็คือตอนแรกทำไอ้ขายกาแฟออนไลน์ เป็นกาแฟที่มีส่วนผสมของสารสกัดจากสมุนไพร จากผักผลไม้ มีทั้งกาแฟทั้งโกโก้ แล้วก็มีเป็นอาหารเสริมสำหรับร่างกายสำหรับผิวพรรณ 2 อย่าง แล้วก็คือมันก็เพิ่งทำเหมือนกันนะ มันยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไร แต่ทีนี้เราก็มาคิดว่าเราจะทำอะไรที่เราจะหาเงินได้ต่อวันเพื่อมาใช้สำหรับซื้อกับข้าวซื้อของใช้ประจำวัน ก็เลยมาลงตัวที่การขับGrab Bike ครับ
อืมแล้วพูดถึงรายได้นี่พออยู่ได้ไหมครับพี่
ตอนนี้ณปัจจุบันนี้ยังเพราะว่าเราก็เพิ่งขับมาขับ Grab ใช่ไหมครับยังมือใหม่อยู่แต่ถ้าอีกสักระยะหนึ่งสักพักหนึ่งอะคือพอเราได้ประสบการณ์ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างจอดที่ไหนบ้างเวลาไหนบ้างมันก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆครับก็จะอยู่ได้
อยากจะฝากเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังตกงานในช่วงนี้ยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับคนที่กำลังตกงานก็ขออย่าให้คิดมากอย่าท้อ อย่าหวังว่าอีกไม่นานโควิดก็คงจะหมดไปแล้วก็ขอให้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมมีอะไรที่เราสามารถจะทำได้เราก็ทำไปก่อนหรือไม่ก็ใครที่จะสามารถช่วยใครได้ก็ให้ช่วยๆกันไปครับ